น้องแคร์สระบุรีมาแล้วจ้า
ค่ะ
เรียนสปาเวียดนามยากไหมคะ
ไม่ยากค่ะรู้สึกชอบเลยค่ะจากตอนแรกที่คิดว่าเราจะทำได้ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอมาเรียนจริงรู้สึก
อืม อ่า ตอนแรกก็แค่มาเรียนดูก่อน
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเออนี่แหละสิ่งที่เราอยากทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ชอบ อืมถ้าได้รับบริการแล้วจะฟินระดับไหนคะ
น่าจะระดับสิบเลยค่ะ
อืมเห็นว่าไปลองมาจากหลาย ๆ ที่แล้วไม่ฟินเลยมาเรียนเองเลย
ใช่ค่ะรู้สึกว่าเออเนี่ยสิ่งที่เราอยากทำ
เราทำให้ใครอ่ะเขาจะต้องได้พบประสบการณ์ใหม่
ใช่ค่ะ
อ่าซึ่งจะฟินอย่างที่ไม่เคยฟินมาก่อน
ใช่ค่ะ
เออใช่พูดได้คำเดียวจริง ๆ เนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์
เออหน้าก็สวย ผมก็สวย
ขอบคุณค่ะ
แถมยังหลับลึกด้วยเราก็หน้าสวยขึ้นเรียนนวดหน้าเป็นยังไง
เรียนนวดหน้าดีมากเลยค่ะรู้สึกแบบหน้าเปลี่ยนเลยค่ะ
อืม อ่า
<laughs> หน้าตึงขึ้นเลยค่ะ
หน้าตึงขึ้นเลยเนี่ยดูดูกล้องตัวเองสวยมากเลยนะ
ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ
หน้าตาแบบดูอ่อนเยาว์แล้วหน้าเปลี่ยนนะตึงจริงอะ
ค่ะ
ตึงจริงวันแรกก็ไม่ใช่แบบนี้นะ
ใช่ค่ะ
อืมครบเลยหน้าผมคอบ่าไหล่หลัง
ค่ะ
แล้วก็เร็วๆนี้จะเปิดให้บริการอยู่แถวไหนของหนองแคสระบุรีคะ
แถวบ้านดาวเรืองค่ะ
สระบุรีเจอกันนะคะ The Magic Academy โรงเรียนสอนนวดหน้าและสปาครบวงจร รังสิต ปทุมธานี คลองหลวง